ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคืนไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ VR ค่ะทุกคน และก็มาแล้วกับ MV ของเพลงที่คอลอยรอคอยนะคะ กับเพลง Me and My Girls ของสาวๆ BonBon Girls 303ของเรานั่นเอง ซึ่งสาวๆบอนบอนนะคะ มาในมาดสาวนักบิด บิดมอไซค์ยับเลยทุกคน เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่าใน MV เพลงนี้จะเป็นยังไง ไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม อันนี้เราจะดูกันแบบช็อตต่อช็อตเลยนะ โลโก้แล้วก็ โอ้ มีถือหมวกกันน็อกเพชรมานะ ซีหลิน ซีหลินกับลูกอม ปากแดงแล้วดูเพชรกี่กะรัตนะทุกคน ใหญ่บึ้ม ใหญ่บึ้ม ที่คาบอยู่อย่าคิดเป็นอื่น ลูกอมนะ ลูกอม คือได้เห็นภาพนี้อาจจะคิดเป็นอื่นได้นะคะ ถ้าไม่ได้เห็นภาพก่อนหน้านี้ ลูกอมนะทุกคน แล้วคือใช้มือจุดไฟอะแบบ ซิลินแบบมาดอาเจ จุดไฟนะคะ เรียกไฟได้ เดี๋ยวก่อนนะมันการลูกอมลูก การลูกอมนะทุกคน การลูกอม เอามาจุดไฟแล้วหนึ่ง และคือเสื้อประดับไปด้วยพลอยนะคะ บอกเลยว่า รวยมากจริงๆ เฮ้ยชอบเมคอัพอะอย่างเฉียว โลโก้ยังไฟลุกคิดดู แปลไม่เกินแซะ และซิลินก็คือเดินไปหาสาวๆของซีลินนะ ซึ่งคือสาวๆ BonBon Girls ของเรานั่นเอง กับร้านแต่งรถนะคะ ร้านแต่งรถบอนบอน แล้วก็ดูโทรโข่งยังมีติดคำว่าบอนบอนเลยอะทุกคน อย่างเท่ ว้า โอ้ยช็อตเนี่ยเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง เอามือเท้าข้างแล้วดูสายตานั่นสิทุกคน เอ้ย น่ารักตะมุตะมีมากเลย ถึงแม้ว่าคอนเซปต์จะแบบว่า เซ็กซี่แสบๆ เท่ๆ ก็เถอะ แต่คือหน้าแบบน่ารักตะมุตะมีมาก โอเคต่อ แล้วก็เมื่อกี้นะคะเซียหนิงมาถือกับลูกกวาดค่ะทุกคนลูกอมนะแล้วก็มากับฝันฝานะคะ แมวน้อยใส่หมวกกันน็อก ถึงน้องเป็นแมวแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนต้องใส่หมวกกันน็อกนะจ๊ะ เฮ้ยแต่อี้ฝานลุคนี้คือแบบอย่างเฉียวอะ เรียกได้ว่าสลัดคราบมาดเด็กน้อยไปเลยนะ
姐妹们全体聚力，只准备好的很凌厉，来势汹汹的 Harley，输赢办不到。
เมื่อกี้นะคะท่อนสลับกันระหว่าง ซีหลินกับเจ้าเย่ แล้วก็มารวมกันนะคือชุดเจ้าเย่แอบแบบว่า แอบอยากเซ็นเซอร์ให้นิดนึงอะคือแบบ เอ้ย เจ้าเย่เซ็กซี่มาก
炸鸡，情绪被狂热支配，看看谁才是花痴。
ว้า เจ้าเย่กับอี้จินนะคะอี้จินคือมาพร้อม ที่ควงน็อตเลยอะทุกคน
无论那场比试，我全都奉陪。
ว้า
有那么多不必在意的可。
เมื่อกี้มีควงที่ขันน็อต แล้วก็มีแบบว่าสโมกหน่อยๆนะคะมีควันหน่อยๆ
我这也不会赔备。Now，
เอ๊
走开走开走开，风速装好了。
เฮ้ย ถ่ายแบบอันนี้ปะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ one take one shot อันนี้เป็นช็อต Zhuoxuan นะคะ
擦出火光，玛丽加把它甩掉。
จับมาชุดเดียว ปัง
复刻形象。
จะสังเกตได้ว่าคือชุดของสาวๆบอยบอนทุกคนนะคะก็จะมีความแบบว่า bling bling ดูสวยดูแพงนะแล้วก็ในนี้ก็คือแบบ ระยิบระยับมาก bling bling มากนะคะแล้วก็มาถือกับหมวกกันน็อกน้องแมวเหมียวนักซิ่งแมวเหมียวนะ
真的骨气，Just keep your eyes
แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยนะคะ เฮ้ยอย่างน่ารักเลยทุกคน
on me，乱是纷飞当成 runway，I'll take it easy。
I take it easy ท่อนนี้ท่อนโปรด แล้วก็เป็นช็อตของเนเน่กับเฉียนเฉียนนะคะทุกคน
啊，但是满是让
เจ๊หลิว หลิวเซียหนิง เรียกได้ว่าช็อตนี้ไม่อ่อนโยน แบบว่าดูกล้ามแขนเซียหนิงซะก่อนทุกคน บอกเลยว่าแข็งแรงมาก
标识，
ท่านั่งซ่อมมอไซค์ของอี้ฝาน ต้องเซ็กซี่ขนาดนี้เลยเหรออี้ฝานลูก
够年轻才气。
เฮ้ยช็อตนี้อี้ฝานกับเซียหนิงคือทรงผมแบบผมสั้นเหมือนกันนะคะ ไปไปมามาคู่แฝดนะเนี่ย ถึงแม้จะตีกันก็เถอะ ท่อนนี้เลยท่อนนี้เลย ท่าเต้นนี้ โอ้ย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 ทุกคน ว่าอยากเห็นแบบ performance วิดีโอมากๆของ Me and My Girls เอาจริง คือท่านี้แบบ แล้วก็แบบว่ายกสะโพกแบบ ใช้ได้แบบสายสะโพกแบบใช้ได้เลยอะ Around the world เบอร์นะคะ แล้วก็เป็นสี่นักบิด แก๊งสาวนักบิดมอไซค์นะ มาบิดมอไซค์กันนะคะ โอ้ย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  เดี๋ยวกลับไปหน่อย โอเค กลับไปนิดนึงนิดนึง ทอนเนเน่กับ Xilin นะคะ ที่มาแบบว่ายืนประกบหลังกันตรงกลาง แม้จะแบบผ่านไปแวบหนึ่งแต่ว่า ตราตรึงตราตรึง โอ้เมื่อกี้ยกล้อเมื่อกี้มียกล้อ แล้วก็อันนี้ คิดว่าน่าจะเป็นอี้จิน เฮ้ยหรือว่าเจ้าเย่เจ้าเย่ชูซี่พายใช่ท่อนนี้ของเจ้าเย่นะคะ
我是坏，只不过只要一口你的 juicy pie。
ชูซี่พาย
好节奏也那么快，你觉得不安，我只想偶尔会有少数时刻，原著人设却不是我惯性风格。
โอ้ คือหมวกกันน็อกอะยังเท่เลยทุกคนแล้วก็ไม่ติดโลโก้บอนบอนด้วยนะ คือเป็นหมวกกันน็อกแบบเอ้ย เท่อะ
懂得手留出错，才能将具行流水的绕过。
อืม ชอบความอุ้มแมวใส่หมวกกันน็อกมากเลย ขอย้อนกลับไปหน่อย แล้วดูตาน้อง ตาน้องแบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แต่ยี่ฝานคือแบบ จิกกล้องแตกมาก
水的绕过。
แล้วก็ไม่ปิ
不必在意的看到
ดแว่นให้น้อง เท่
走开，走开，走开。
ๆคนนี้คือใคร มีสองคนนะคะทุกคนมีผู้หนุ่มสองคนเข้ามาในฉากใน MV ของสาวๆลูกกวาดของเราด้วยทุกคน เฮ้ยใครอะน่ารักน่าเอ็นดูใช้ได้อยู่นะเนี่ย ของเนเน่เมื่อกี้ แต่ช็อตผ่านไปไวจริงๆทุกคน
风速正好了。
มีแบบว่าเล่นตานิดหน่อยนะคะ มีช้อนตา มีช้อนตา
擦出光了的加满了帅到。I want you，
Now what you
来坐上后座。
อุ้ย ผู้บ่าว เหตุไฉนไปซ้อนท้ายอี้จิงได้ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้กอดเอวนะทุกคน โอเค ให้อภัยไม่ได้กอดเอวนะ
Me and my girls, girls around the world, world.
คนนี้ใคร คนนี้ใคร ผมสีสีนะคะ เดาว่าน่าจะเป็นเฉียนเฉียนค่ะทุกคน น่าจะเป็นสัวเฉียน <laughs> อีฝาน โอ้มีแต่คนซ้อนอ่ะ คือทุกคนมี คนมาซ้อนท้ายทุกคนเลยนะคะ
朝前跑就狂飙。We just wanna have some fun. Me and my girls, girls.
มี and my girls go เมื่อกี้ เนเน่กับเซียหนิง
我心在狂跳。Me and my girls, my girls, my
โอ้แล้วก็สลับฉากโอเค
girls, my.
แล้วก็จะเป็นชุด ช็อตชุดหวานๆนะคะ และเน่คือแบบว่าเป็นปืนยิงลูกอมนะทุกคน น่าจะใช่เป็นปืนยิงลูกอม ท่อนนี้ที่อยากรู้ว่าจะเป็นเบรกแดนซ์หรือว่าอะไรนะ ใน MV อันนี้มาสาวๆลูกกวาดมายิงไฟนะคะทุกคน โอ้โห ปืนไฟของจริงอะ ร้อนแน่นอนทุกคนร้อนแน่นอน ปืนไฟแบบ ไฟอย่างลุกอย่างโชติช่วง นี่นะคะ บึ่นมอไซค์จนไฟลุกยางคือแบบติดไฟเลยนะ โอ้ยเจ๊หลิว เมื่อกี้รูปเมื่อกี้อย่างสวย แล้วก็มีช็อตสวยๆนะคะ อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวต้องโฟกัสดีๆเท่านี้อย่าอย่าอย่าเนี่ย อ๋ออย่าอย่าอย่าเป็นแบบนี้นะคะของอีจิ แล้วก็มีถือลูกอมบอนๆนะ
你看看宫里结束。
เอ๊ะลูกอมมีเปลี่ยนรถด้วย แล้วก็มีผู้ชายซ้อนท้ายอีกแล้ว <sighs> แอบห่วงแอบห่วง
It's all 'cause of you.
เฮ้ย ลุคนี้ของ Xilin อย่างควีน ไม่ว่าจะเป็นทรงผมแล้วก็แพรอีกแล้วนะคะ มีแบบว่าอ c เซสซอรี่แบบแพงๆนะ แล้วก็แบบว่าลูกอมนะคะ
成长陪
แล้วก็เนเน่ เนเน่มีกี่ชุดเนี่ยไม่ได้นับเลย
年轻这
แล้วก็มีแบบว่ามีหวงมีแหวนนะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าลุคนี้แบบน่ารักอะ
You know we show up.
โอ้ มาแคมป์
Around the world, world.
ขึ้นบอลลูน
别回头就狂飙，就狂飙。
เฮ้ย ท่อนย่ำเท้าเมื่อกี้ เฮ้ยดีอ่ะ เอาใหม่นะ มันจะมีแบบว่าท่อนย่ำเท้าท่อนเต้นอ่ะทุกคน เอ้ย we just wanna have some fun แล้วก็ขึ้นไปเต้นบนบอลลูนที่ อยู่ที่พื้น มาดูกันว่าจะได้ลอยไหมนะบอลลูนนะ โอเค CG CG เฮ้ย แล้วก็สายตาแบบ มองกล้องแบบจิกกล้องอะ เนเน่กับอีจินนะคะกำลังมองแบบ ที่รักมองดูอนาคตของเราสิ น่ารัก
Me and my girls.
แล้วคือตอนจบคือแบบว่า แป้ง ไฟลุกโลโก้บอนบอนนะ ทุกคนดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ MV เพลง Me and My Girls ของสาวๆลูกกวาดสาวๆBonBon Girls 303คิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างคะ โดยส่วนตัวคือก็ชอบเพลงนะทุกคน คือเพลงถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่าเพลงเร็วไฟลุกก็ตามที แต่ว่าเนื้อหาความหมายเพลงอ่ะค่อนข้างดีเลยนะคะ แบบว่า เป็นแบบว่าเพลงสไตล์แบบ Girl Crush Girl Power เป็นแบบพลังหญิงนะ คือแบบว่า คอนเซปต์อะ Girls Cut อะ ดีมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ น่าเสียดายที่ว่าใน MV เราเห็นท่าเต้นไม่เยอะค่ะ คือมีท่าแบบว่าช็อตท่าเต้นที่ โอเอโอเอโอเอโอที่น่าจดจำอะท่านี้เลยทุกคน ที่มีการส่ายสะโพกเล็กๆนะ คือแบบว่าอยากจะเห็น performance video แบบเต็มๆมากเลยนะคะ ว่าท่าเต้นแบบเต็มๆเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แล้วไหนจะตอนที่เป็นท่อนที่เป็นทำนอง break dance ก็คือจะมีท่าเต้นเป็นยังไง อันนี้ก็คืออยากจะเห็นมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะ ได้มี stage ของเพลงเพลงนี้ออกมาให้เราได้ดูกันหรือเปล่าหลังจากนี้นะ ต้องมาสวดภาวนากันอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็นะคะ เหมือนเราโดนสับขาหลอกค่ะทุกคน หลังจากที่มีการปล่อยคลิปออกมาว่า เฮ้ย คอนเซปต์ดูแบบว่าหวานหวานหรือเปล่า เพราะว่าเซตฉากอะมันแบบสีชมพูนะ เป็นแบบว่าชุดสไตล์แบบว่าหวานหวานแบบชมพูม่วงโทนแบบ พาสเทล แต่เอาจริงๆ คือแบบมาเป็นสายนักบิดสายซิ่ง คือบิดมอเตอร์ไซค์จนแบบว่ายางไหม้ไฟลุกกันไปเลยนะคะทุกคน สับขาหลอก สับขาหลอก แต่เราก็โดนหลอกจริงๆด้วย เซอร์ไพรส์มากมายค่ะ เซอร์ไพรส์มากมาย ก็นั่นแหละค่ะ จบแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู MV Me and My Girls ของสาวลูกกวาดในช่อง Official BonBon Girls 303กันด้วยนะคะทุกคน คือเข้าไปปั่น เข้าไปดู เข้าไปกดไลค์คอมเมนต์กันที่ช่อง Official เยอะๆนะคะ เพราะว่านี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ก็จบแล้วนะคะกับ reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิงไปติดตามคลิปที่มิ้นจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Me and my girls girls โอ้ยโอ้ยโอ้ย